บทที่ 4 งานผิวทาง ในบทที่ 4 นี้จะเป็นบทที่กล่าวถึงขั้นตอนและวิธีการก่อสร้างงานทางในชั้นผิวทาง ซึ่งจะแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยจำนวน 10 หัวข้อได้แก่ 4.1 งานลาดแอสฟัลต์ 4.2 งานผิวแบบ Surface Treatment 4.3 งานผิวทางแบบ Penetration Macadam 4.4 งานแอสฟัลต์คอนกรีต 4.5 งานขอบผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีต 4.6 งานผิวแบบ Cold Mix Asphalt 4.7 งานผิวแบบ Slurry Seal 4.8 งานผิวแบบ Cap Seal 4.9 งานผิวทางปอร์ตแลนด์ซีเมนต์คอนกรีต 4.10 การก่อสร้างและควบคุมคุณภาพงานบูรณะและปรับปรุงถนนลาดยางเดิม โดยวิธี Asphalt Hot Mix Recycling และสำหรับในหัวข้อแรกที่จะกล่าวถึงนี้คือ หัวข้อที่ 4.1 งานลาดแอสฟัลต์ สำหรับในหัวข้อแรก หัวข้อที่ 4.1 งานลาดแอสฟัลต์นั้น จะแบ่งรายละเอียดออกเป็น 2 หัวข้อย่อยได้แก่ งานลาดแอสฟัลต์ Prime Coat และงานลาดแอสฟัลต์ Tack Coat ซึ่งทั้งสองหัวข้อต่างก็มีรายละเอียดในการทำงานที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันทั้งสองหัวข้อ และสำหรับในหัวข้อแรกที่จะกล่าวถึง นั่นคือหัวข้อที่ 4.1.1 งานลาดแอสฟัลต์ Prime Coat 4.1 งานลาดแอสฟัลต์ 4.1.1 งานลาดแอสฟัลต์ Prime Coat หมายถึงการลาดแอสฟัลต์ชนิดเหลวลงบนพื้นทางที่เตรียมไว้ และได้ตกแต่งปรับปรุงถูกต้องแล้วเพื่อให้แอสฟัลต์ซึมลงไปในช่องว่างของพื้นทาง ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้ความชื้นผ่าน และเป็นตัวยึดเหนี่ยวให้พื้นทางเชื่อมต่อกับผิวทาง 4.1.1.1 วัสดุ แอสฟัลต์ที่ใช้ต้องเป็นประเภทและชนิดอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ และต้องผ่านการวิเคราะห์คุณภาพให้ใช้ได้แล้ว Cutback Asphalt MC-30 หรือ MC-70 ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Cutback Asphalt มาตรฐานเลขที่มอก.
865 หรือ Asphalt Emulsion CSS-1 หรือ CSS-1H ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Cationic Asphalt Emulsion สำหรับถนน มาตรฐานเลขที่มอก. 371 4.1.1.2 วิธีการก่อสร้าง การเตรียมการก่อนการลาดแอสฟัลต์ Prime Coat 1. การตรวจสอบอุปกรณ์และตรวจปรับเครื่องพ่นแอสฟัลต์ ก่อนนำเครื่องพ่นแอสฟัลต์ไปใช้งาน จะต้องตรวจสอบและตรวจปรับอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ดี เพื่อให้สามารถลาดแอสฟัลต์ได้ในปริมาณที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ ทั้งตามแนวขวางและตามยาวถนน โดยเมื่อทดลองตามทล-ท401 วิธีการทดลองหาปริมาณแอสฟัลต์ที่ลาดตามขวางถนนจากเครื่อง Distributor และตามทล-ท402 วิธีการทดลองหาปริมาณแอสฟัลต์ที่ลาดตามยาวถนนจากเครื่อง Distributor แล้ว ปริมาณแอสฟัลต์จะคลาดเคลื่อนได้ไม่เกินร้อยละ 17 และ 15 ตามลำดับ 2. การเตรียมพื้นทาง พื้นทางจะต้องตัดให้ได้ระดับและความลาดตามแบบ วัสดุส่วนที่เหลือจากการตัดจะต้องกำจัดออกจากพื้นที่ทางให้หมด ใช้เครื่องกวาดฝุ่น กวาดฝุ่นหรือส่วนละเอียดที่ค้างบนพื้นทางออกจนหมด และให้มีหน้าหินโผล่พื้นที่ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของพื้นที่ที่ดำเนินการ อัตราเร็วการหมุนของเครื่องกวาดฝุ่น และน้ำหนักเครื่องกวาดฝุ่นที่กดลงบนพื้นทาง จะต้องปรับให้ได้พอดี ที่จะไม่ทำให้เครื่องกวาดฝุ่น กวาดหินที่จมอยู่ในพื้นทางอยู่แล้วหลุดออกมา หรือกวาดฝุ่นมาตกกองข้างหน้าเครื่องกวาดฝุ่น กรณีที่ผิวทางมีฝุ่นหรือวัสดุส่วนละเอียดฉาบหน้าเรียบแน่น หรือมีวัสดุอื่นที่เป็นคราบแข็งติดพื้นทาง ซึ่งหลังจากใช้เครื่องกวาดฝุ่นกวาดแล้ว ยังมีหน้าหินโผล่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของพื้นที่ดำเนินการ ให้กำจัดคราบฝุ่นแข็งที่ยังปรากฏอยู่ โดยการใช้เครื่องมือใดๆที่นายช่างผู้ควบคุมงานเห็นชอบขูดออก หรือใช้ใบมีดรถเกรดขูดออกให้หมด แล้วแต่ความเหมาะสม แล้วใช้เครื่องกวาดฝุ่นกวาดออกให้หมด หากยังมีหน้าหินโผล่น้อยกว่ากำหนด ก็ให้ดำเนินการซ้ำจนกว่าจะมีหน้าหินโผล่เป็นพื้นที่ไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้ หรืออาจเปิดให้รถยนต์วิ่งต่อไปประมาณ 3 วันหรือมากกว่า โดยให้อยู่ในดุลยพินิจของนายช่างผู้ควบคุมงาน เพื่อให้คราบฝุ่นแข็งหลุดออกไป ใช้เครื่องเป่าลมเป่าฝุ่นออกให้หมด พรมน้ำบางๆที่ผิวทางพอชื้นๆ ถ้าเปียกมากเกินไปจะต้องทิ้งไว้ให้แห้งหมาด ถ้ามีน้ำขังเป็นแห่งๆ ให้กำจัดออกให้หมด เมื่อได้เตรียมเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆ และพื้นที่ที่จะก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว ให้ดำเนินการก่อสร้างดังต่อไปนี้ 1. ก่อนเริ่มลาดแอสฟัลท์ให้จอดเครื่องพ่นแอสฟัลท์ห่างจากจุดเริ่มต้นแปลงที่จะลาดแอสฟัลท์พอประมาณ เพื่อให้เครื่องพ่นแอสฟัลท์ทำความเร็วของการลาดแอสฟัลท์ได้ตามที่กำหนดไว้ 2. ที่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของการลาดแอสฟัลท์แต่ละแปลง ให้ใช้กระดาษหนาหรือวัสดุใดๆ กว้างอย่างน้อย 500 มิลลิเมตร วางยาวตลอดความกว้างของการลาดแอสฟัลท์เพื่อป้องกันไม่ให้ลาดแอสฟัลท์ซ้ำ โดยต้องเริ่มและหยุดลาดแอสฟัลท์บนกระดาษ หรือวัสดุใดๆ เพื่อให้ได้รอยต่อการลาดแอสฟัลท์ที่เรียบร้อย 3. ความสูงของท่อพ่นแอสฟัลต์ก่อนและหลังจากการลาดแอสฟัลต์ในแปลงใดๆ ไม่ควรมีความต่างเกิน 12.5 มิลลิเมตร 4. การลาดแอสฟัลต์ควรวิ่งสวนทิศทางลม เพื่อให้ควันของแอสฟัลต์ไปทางด้านซ้ายของเครื่องพ่นแอสฟัลต์ 5. ใช้เครื่องพ่นแอสฟัลต์ลาดแอสฟัลต์ตามอุณหภูมิที่กำหนดไว้ 6. การลาดแอสฟัลต์แต่ละครั้งให้ลาดทับเหลื่อมกันไม่น้อยกว่า 50 มิลลิเมตร ตลอดความยาวของแปลงที่ได้ลาดแอสฟัลต์ไว้แล้ว 7. การลาดแอสฟัลต์ไม่ควรลาดจนหมดถัง ควรเหลือแอสฟัลต์ในถังไว้ไม่น้อยกว่า5% ของความจุของถัง ทั้งนี้เพราะแอสฟัลต์ที่ออกจากเครื่องสูบแอสฟัลต์จะมีปริมาณลดลง ทำให้อัตราแอสฟัลต์พ่นออกมาผิดไปจากที่กำหนดไว้ได้ 8. หลังจากลาดแอสฟัลต์แล้วต้องปิดการจราจรอย่างน้อย 24 ชั่วโมงสำหรับสภาวะอากาศที่ดี หรือ 48 ชั่วโมงสำหรับสภาวะอากาศที่เลว และหลังจากปิดการจราจรจนครบกำหนดแล้ว ถ้ามีแอสฟัลต์ซึมลงไปในพื้นทางไม่หมด ให้ใช้ทรายสาด เพื่อซับแอสฟัลต์และเป็นการป้องกันแอสฟัลต์ติดล้อรถ ทรายที่ใช้สาดต้องเป็นทรายสะอาด ในกรณีที่ยังไม่ได้ลาดแอสฟัลต์อีกข้างหนึ่งของถนน ให้สาดทรายโดยเว้นห่างจากแนวรอยต่อ 150 มิลลิเมตร ห้ามสาดทรายก่อน 24 ชั่วโมง หลังจากการลาดแอสฟัลต์ 9. หลังจากลาดแอสฟัลต์ prime coat แล้ว ให้ทิ้งไว้ไม่น้อยกว่า 48 ชั่วโมง จึงจะทำผิวได้ และต้องทำผิวภายใน 1 เดือน ข้อควรระวัง 1. ในการใช้ cutback แอสฟัลต์เนื่องจาก cutback แอสฟัลต์นั้นติดไฟได้ง่าย การปฏิบัติงานจะต้องระมัดระวังมิให้เปลวไฟมาถูกได้ ทั้งในขณะต้มหรือขณะลาด cutback แอสฟัลต์ 2. การขนส่ง cutback แอสฟัลต์อิมัลชันแบบบรรจุถังดรัม โดยเฉพาะการขนขึ้นและขนลง ต้องระมัดระวังไม่ให้ถังบรรจุแอสฟัลต์อิมัลชันถูกกระทบกระเทือนรุนแรง เพราะอาจจะทำให้แอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัวได้ 3. การใช้แอสฟัลต์อิมัลชันแบบบรรจุถังดรัม ก่อนถ่ายแอสฟัลต์อิมัลชันลงในเครื่องพ่นแอสฟัลต์ควรกลิ้งถังไปมาหรือกวนให้เข้ากันเสียก่อน ทั้งนี้เพื่อให้แอสฟัลต์อิมัลชันมีลักษณะเดียวกันทั่วถัง หากใช้ไม่หมดถังควรปิดฝาให้แน่น เพื่อป้องกันน้ำในแอสฟัลต์อิมัลชันระเหยออกไป ทำให้แอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัว และหมดคุณภาพการเป็นแอสฟัลต์อิมัลชันได้ 4. หลังจากลาดแอสฟัลต์ประจำวัน ควรดูดแอสฟัลต์ในเครื่องพ่นแอสฟัลต์ออกให้หมด แล้วล้างเครื่องพ่นแอสฟัลต์โดยเฉพาะที่ท่อพ่นแอสฟัลต์ การล้างควรใช้น้ำมันก๊าซหรือสารทำลายใดๆ สูบผ่านท่อต่างๆของเครื่องพ่นแอสฟัลต์เพื่อส่วนที่ตกค้างอยู่จะได้ออกหมด ทั้งนี้เพื่อป้องกันแอสฟัลต์เกาะติดแน่น ทำให้ไม่สะดวกในการใช้งานต่อไป และช่วยป้องกันไม่ให้ถังบรรจุแอสฟัลต์ในเครื่องพ่นแอสฟัลต์ถูกกรดในแอสฟัลต์อิมัลชันบางชนิดกัดทะลุเสียหายได้ 4.1.1.3 การวัดปริมาณงานและการจ่ายค่างาน 4.1.1.3.1 วิธีการวัดปริมาณงาน การวัดปริมาณงานลาดแอสฟัลต์ prime coat ให้คิดจากพื้นที่ตามที่ได้ก่อสร้างจริงตามแบบ ปริมาณงานมีหน่วยเป็นตารางเมตร 4.1.1.3.2 วิธีการจ่ายค่างาน การจ่ายค่างานตามรายการนี้ หมายรวมถึงค่าวัสดุ ค่าเครื่องจักร ค่าแรงงาน และอื่น ๆ ที่จำเป็นเพื่อการก่อสร้างให้ถูกต้องเรียบร้อยตามข้อกำหนด โดยคิดจ่ายค่างานตามผลงานที่แล้วเสร็จแต่ละงวด ในราคาต่อหน่วยตามสัญญา สำหรับงานลาดแอสฟัลต์ในหัวข้อต่อมาที่จะกล่าวถึง นั่นคือหัวข้อที่ 4.1.2 งานลาดแอสฟัลต์ tack coat 4.1.2 งานลาดแอสฟัลต์ tack coat หมายถึง การลาดแอสฟัลต์ชนิดเหลวลงบนผิวทางเดิม prime coat ที่ทิ้งไว้นานจนไม่สามารถเป็นตัวยึดเหนี่ยวกับชั้นผิวทางที่จะก่อสร้างใหม่ หรือลงบนชั้นรองผิวทางที่จะก่อสร้างผิวทางทับลงไป 4.1.2.1 วัสดุ แอสฟัลต์ที่ใช้ต้องเป็นประเภทและชนิดอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ และต้องผ่านการวิเคราะห์คุณภาพให้ใช้ได้แล้ว Cutback Asphalt RC-70 หรือ RC-250 ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Cutback Asphalt มาตรฐานเลขที่มอก. 865 หรือ Asphalt Emulsion CRS-1 หรือ CRS-2 ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม Cationic Asphalt Emulsion สำหรับถนน มาตรฐานเลขที่มอก. 371 การเลือกชนิดของแอสฟัลต์ให้พิจารณาสภาพของพื้นหรือทางเดิมที่จะทำ tack coat อุณหภูมิที่ใช้ลาดแอสฟัลต์ชนิดต่างๆ 4.1.1.2 วิธีการก่อสร้าง การเตรียมการก่อน tack coat 1. การตรวจสอบอุปกรณ์และตรวจปรับเครื่องพ่นแอสฟัลต์ ก่อนนำเครื่องพ่นแอสฟัลต์ไปใช้งาน จะต้องตรวจสอบและตรวจปรับอุปกรณ์ต่างๆ ให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดี เพื่อให้สามารถลาดแอสฟัลต์ได้ในปริมาณที่ถูกต้องและสม่ำเสมอ ทั้งตามแนวขวางและตามยาวถนน โดยเมื่อทดลองตามทล-ท401 วิธีการทดลองหาปริมาณแอสฟัลต์ที่ลาดตามขวางถนนจากเครื่อง distributor และตามทล-ท 402 วิธีการทดลองหาปริมาณแอสฟัลต์ที่ลาดตามยาวถนนจากเครื่อง Distributor แล้ว ปริมาณแอสฟัลต์จะคลาดเคลื่อนได้ไม่เกินร้อยละ 17 และ 15 ตามลำดับ 2. การเตรียมผิวทางเดิม Prime Coat ที่ทิ้งไว้นาน หรือชั้นรองผิวทาง กรณีที่ผิวเดิมที่จะทำ tack coat ไม่สม่ำเสมอ หรือเป็นคลื่นให้ตัดแต่งให้สม่ำเสมอ ถ้ามีหลุมบ่อจะต้องตัดหรือขุดออกและทำการซ่อมแบบ skin patch หรือ deep patch แล้วแต่กรณี แล้วบดทับให้แน่นเสียก่อน เพื่อให้มีผิวที่เรียบสม่ำเสมอก่อนการทำ tack coat พื้นผิวเดิมที่จะทำ tack coat จะต้องสะอาด ปราศจากฝุ่นและวัสดุอื่นๆปะปน ผู้รับจ้างจะต้องกำจัดวัชพืช ฝุ่นสกปรก หรือดินออกจากขอบพื้นผิวเดิมเสียก่อน กรณีที่พื้นทางเดิมได้ทำ prime coat ทิ้งไว้นาน จนกระทั่งไม่สามารถยึดเหนี่ยวหรือ bonding กับผิวทางที่จะก่อสร้างภายหลัง หรือสกปรกจนไม่สามารถทำให้สะอาดได้โดยการขูด การล้างและวิธีการทำความสะอาดที่ได้กำหนดไว้ ก็ให้ทำ tack coat โดยให้อยู่ในดุลยพินิจของนายช่างผู้ควบคุมงาน การทำความสะอาดพื้นทางเดิมที่ได้ทำ prime coat ทิ้งไว้นาน หรือผิวทางเดิมที่จะทำ tack coat โดยการกวาดฝุ่นหรือวัสดุที่หลุดหลวมด้วยเครื่องกวาดฝุ่น อัตราเร็วการหมุนและน้ำหนักกดที่กดลงบนพื้นทางหรือผิวทางเดิม จะต้องปรับให้พอดี ที่จะไม่ทำให้ prime coat หรือผิวทางเดิมเสียหาย แล้วใช้เครื่องเป่าลมเป่าฝุ่น กรณีที่มีคราบฝุ่นหรือวัสดุแข็งอยู่ที่พื้นทางหรือผิวทาง หรือผิวทางที่จะทำ tack coat ให้กำจัดคราบแข็งดังกล่าว โดยการใช้เครื่องมือใด ๆ ที่เหมาะสม ตามที่นายช่างผู้ควบคุมงานเห็นชอบ ทำการขูดออกแล้วล้างให้สะอาดทิ้งไว้ให้แห้ง ใช้เครื่องกวาดฝุ่น แล้วใช้เครื่องเป่าลมเป่าฝุ่น หรือวัสดุที่หลุดหลวมออกให้หมด การก่อสร้าง 1. ใช้เครื่องพ่นแอสฟัลต์ลาดแอสฟัลต์ตามอุณหภูมิที่กำหนดไว้ ในอัตราการลาดที่ใช้ขึ้นอยู่กับชนิด และสภาพของพื้นทางหรือผิวทางที่จะทำ tack coat โดยนายช่างผู้ควบคุมงานกำหนดให้ 2. กรณีที่พื้นที่ที่จะทำ tack coat เป็นพื้นที่ที่รถพ่นแอสฟัลต์เข้าไปไม่ได้ ให้ใช้ท่อพ่นแอสฟัลต์แบบมือถือได้ 3. การทำ tack coat บริเวณที่จะปะซ่อม หรือพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมที่จะใช้เครื่องพ่นแอสฟัลต์หรือท่อพ่นแอสฟัลต์แบบมือถือได้ เช่น พื้นที่ที่จะซ่อมที่ไม่ต่อเนื่อง ให้ใช้แปรงทาแอสฟัลต์ได้ โดยความเห็นชอบของนายช่างผู้ควบคุมงาน โดยอัตราแอสฟัลต์ที่ใช้จะต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นทางหรือผิวทางเดิม และตามอัตราที่กำหนดไว้ 4. การทำ tack coat ให้ดำเนินการล่วงหน้าก่อนการสร้างชั้นผิวทางใด ๆ ภายในระยะเวลาที่เหมาะสมโดยกำหนดพื้นที่ที่จะทำ tack coat ให้พอดีที่จะก่อสร้างชั้นผิวทางเสร็จภายในวันเดียวกัน ไม่อนุญาตให้ทิ้งข้ามคืน เพราะอาจจะทำให้พื้นทางหรือผิวทางเดิมสกปรกได้ 5. ภายหลังจากการลาดแอสฟัลต์ tack coat แล้ว ให้ปิดการจราจรไว้ เพื่อให้น้ำมันใน cutback แอสฟัลต์ระเหยออกไป หรือแอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัว และน้ำระเหยออกไป แล้วจึงก่อสร้างชั้นผิวทาง 6. กรณีที่มีพื้นที่ที่ได้ tack coat ไว้แล้วเหลืออยู่ เนื่องจากมีอุปสรรคอันเป็นเหตุให้ไม่สามารถก่อสร้างชั้นผิวทางจนหมดพื้นที่ tack coat ได้ ให้ปิดการจราจรในช่วง tack coat ที่ยังเหลืออยู่ และให้ดำเนินการก่อสร้างชั้นผิวทางโดยเร็วที่สุดในทันทีที่สามารถดำเนินการได้ การเก็บและการใช้แอสฟัลต์อิมัลชันแบบบรรจุถัง bulk ถังเก็บแอสฟัลต์อิมัลชันแบบบรรจุถัง bulk ควรเป็นถังที่บุด้วยวัสดุกันความร้อน และเป็นแบบที่มีระบบหมุนเวียนแอสฟัลต์อิมัลชันในถัง ระบบหมุนเวียนอาจเป็นแบบใช้ปั๊มแอสฟัลต์โดยการหมุนเวียนแอสฟัลต์อิมัลชันจากด้านบนไปสู่ด้านล่างของถังเก็บ หรือเป็นแบบใช้ใบพัดกวนที่มีรอบการหมุนช้าๆ ถ้าถังเก็บแอสฟัลต์อิมัลชันเป็นแบบไม่มีระบบหมุนเวียน หรือไม่มีใบพัดกวน การเก็บควรเติมน้ำมันก๊าซลงในถังปริมาณเล็กน้อย พอที่น้ำมันก๊าซจะลอยปิดผิวหน้าแอสฟัลต์อิมัลชันในถังเพียงบางๆ เพื่อลดการเกิดแอสฟัลต์ลอยเป็นฝ้าที่ผิวหน้าของแอสฟัลต์อิมัลชันในถัง ควรบรรจุแอสฟัลต์อิมัลชันให้เต็มถัง เพื่อให้ผิวหน้าของแอสฟัลต์อิมัลชันที่สัมผัสกับอากาศเป็นพื้นที่ที่น้อยที่สุด เพื่อลดการรวมตัวของแอสฟัลต์เป็นแผ่นฝ้าที่ผิวหน้า ควรเก็บแอสฟัลต์อิมัลชันที่ช่วงอุณหภูมิ 10 ถึง 85 องศาเซลเซียส อย่าให้ความร้อนแอสฟัลต์อิมัลชันจนกระทั่งอุณหภูมิที่พื้นผิวสัมผัสกับพื้นผิวที่ความร้อนจากอุปกรณ์ให้ความร้อน มีอุณหภูมิสูงถึง 96 องศาเซลเซียส มิฉะนั้นแอสฟัลต์อิมัลชันบริเวณที่สัมผัสกับพื้นผิวที่ความร้อนผ่านจากอุปกรณ์ให้ความร้อนจะแตกตัวได้ ขณะให้ความร้อนแอสฟัลต์อิมัลชันในถังเก็บ ให้กวนแอสฟัลต์อิมัลชันไปด้วย เพื่อลดการรวมตัวของแอสฟัลต์เป็นแผ่นฝ้าที่ผิวหน้า การกวนแอสฟัลต์อิมัลชันห้ามใช้วิธีการอัดอากาศเข้าไปในถังเก็บ การหมุนเวียนแอสฟัลต์อิมัลชันในถัง ไม่ควรทำให้แอสฟัลต์อิมัลชันไหลเวียนเร็วและรุนแรงเกินไป เพราะจะทำให้อากาศเข้าไปแทรกในแอสฟัลต์อิมัลชัน อันเป็นเหตุให้แอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัวได้ง่าย การผสมน้ำกับแอสฟัลต์อิมัลชัน CRS-1 หรือ CRS-2 ห้ามเติมแอสฟัลต์อิมัลชันลงในน้ำ แต่ให้เติมน้ำสะอาดอย่างช้าๆ ลงในแอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัว 2. การใช้แอสฟัลต์อิมัลชันแบบบรรจุถัง ดรัม การขนส่งแอสฟัลต์อิมัลชัน โดยเฉพาะการขนขึ้นและขนลง ต้องระมัดระวังไม่ให้ถังบรรจุแอสฟัลต์อิมัลชันถูกกระทบกระเทือนรุนแรง เพราะอาจทำให้แอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัวได้ ก่อนใช้แอสฟัลต์อิมัลชันที่เก็บตั้งรอไว้นานๆ ควรกลิ้งถังไปมาอย่างน้อยด้านละ 5 ครั้งเป็นประจำสัปดาห์ละ 1 ครั้ง โดยเฉพาะเมื่อก่อนบรรจุลงเครื่องพ่นแอสฟัลต์ ทั้งนี้เพื่อให้แอสฟัลต์อิมัลชันผสมเป็นเนื้อเดียวกันทั่วถัง ถ้าเปิดถังบรรจุแอสฟัลต์อิมัลชันออกใช้แล้ว ควรใช้ให้หมดถัง หรือถ้าใช้ไม่หมดต้องปิดไว้ให้แน่นเพื่อป้องกันน้ำในถังระเหยออก ทำให้แอสฟัลต์อิมัลชันแตกตัว และหมดคุณภาพการเป็นแอสฟัลต์อิมัลชันได้ ทุกครั้งที่บรรจุแอสฟัลต์อิมัลชันลงในเครื่องพ่นแอสฟัลต์ควรใช้ให้หมดและล้างเครื่องพ่นแอสฟัลต์ด้วย โดยเฉพาะที่ท่อพ่นแอสฟัลต์เพราะมิฉะนั้นแอสฟัลต์อิมัลชันจะแตกตัวและติดแน่น ทำให้ไม่สะดวกในการทำงานวันต่อวัน และเป็นการป้องกันไม่ให้ถังบรรจุแอสฟัลต์ในเครื่องพ่นแอสฟัลต์ถูกกรดในแอสฟัลต์อิมัลชันบางชนิดกัดทะลุเสียหายได้ 4.1.2.3 การวัดปริมาณงานและการจ่ายค่างาน วิธีการวัดปริมาณงาน การวัดปริมาณงานลาดแอสฟัลต์ tack coat ให้คิดจากพื้นที่ตามที่ได้ก่อสร้างจริงตามแบบ ปริมาณงานมีหน่วยเป็นตารางเมตร วิธีการจ่ายค่างาน การจ่ายค่างานตามรายการนี้หมายรวมถึง ค่าวัสดุ ค่าเครื่องจักร ค่าแรงงาน และอื่น ๆ ที่จำเป็นเพื่อการก่อสร้างให้ถูกต้องเรียบร้อยตามข้อกำหนด โดยคิดจ่ายค่างานตามผลงานที่แล้วเสร็จแต่ละงวด ในราคาต่อหน่วยตามสัญญา